สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับนายบาริสต้าเดอะไซคลิสจาก CHID CHOM คาเฟ่ครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูครับเจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ที่ผมได้ทำการเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมก็เลี้ยงมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเขา สูงครับยาวเลยหลักเลื้อยไปแล้วครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อหลักให้เขานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยครับ เพราะว่ากระถางนี้ค่อนข้างเล็กครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ตอนนั้นที่ผมได้มานี่ก็ประมาณผมมีประมาณสัก4ใบนะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่ทั้งหมด16ใบแล้วนะครับ แล้วก็มีใบที่เสียไปด้วย น่าจะสักประมาณ 2-3 ใบ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มแปลงร่างแล้วนะครับ กลายร่างแล้วเป็นร่าง น่าจะเป็นร่างที่2นะครับ ต้นนี้ครับดูลักษณะใบนะครับ ก็ ใบจะแบบค่อนข้างที่จะ แตกออกนะครับ แตกออกเป็น คนละชิ้นแล้วนะครับเป็นคนละใบเหมือนคนละใบไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าใบเขาเริ่มค่อนข้างเล็กครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าหรือว่าอาจจะ เกิดจากเขาไม่มีหลักเลื้อย หรือว่าเขาได้สารอาหารไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าโอเคครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ วัสดุที่ผมจะใช้นะครับ ก็มีท่อ PVC นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับสำคัญมากเลย ข้อต่อนะครับ ข้อต่อเพื่อที่จะสวมต่อกับเจ้าท่อ PVC อันเดิมนะครับ แล้วก็ต้นอันนี้ผมได้วัดมาสักประมาณนึงแล้วครับ ก็ จะสูงกว่าต้นนี้สักประมาณอีกนิดหน่อยครับ เพื่อให้เขาได้เลื้อยต่อไป แล้วก็มีนี่ครับ เป็นใยมะพร้าวนะครับ ผมก็ตัดไว้ละ ใยมะพร้าวที่ไว้ใช้สำหรับ พันเจ้า ท่อ PVC อันนี้นะครับ อันนี้ผมมีเป็นม้วนใหญ่ครับ ซื้อมาม้วนใหญ่ก็คุ้มมากครับ เพราะว่าไม้เลื้อยเราค่อนข้างเยอะ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมว่าเราออกไปเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาก่อนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ วัสดุปลูกของผมอันนี้นะครับ ก็มีนะครับมะพร้าวสับนะครับ2ส่วนนะครับ มี ปุ๋ยขี้วัวครับ1ส่วน แล้วก็ดินหมักใบก้ามปูนะครับ1ส่วน แล้วก็มีเพอร์ไลท์1ส่วน แล้วก็ผมจะมีออสโมโคส1กำมือครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราผสม วัสดุปลูกให้เขาก่อนนะครับ วัสดุปลูกง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรแบบ พิเศษมากมาย เน้นโปร่งนะครับ แล้วก็ มีธาตุอาหารให้เขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยเติมออสโมโคสให้เขานะครับ เพิ่มให้เขา ก็วันนี้ผมใช้ ผมจะเปลี่ยนกระถางเป็น12นิ้วให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เผื่ออนาคตเลยนะครับเพื่อเสายาวขึ้นแล้ว เพื่อช่วยในการพยุง ลำต้นนะครับเพื่อไม่ให้ล้มนะครับเพื่อไม่ให้กระถางล้มก็เดี๋ยวใช้ กระถางใหญ่ไปเลย ต้นนี้ก็นานมากแล้วครับไม่ได้ เปลี่ยนย้ายกระถางให้เขาสักทีครับยังอยู่ในกระถางเล็กอยู่เลย เลี้ยงอย่างมีความสุขครับต้นไม้ถึงว่าราคาตกก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ โอเคนี่คือกระถาง12นิ้วนะครับผมได้ลอง มะพร้าวสับหยาบไว้ก้นกระถางแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ วัสดุปลูกของเรา ไหลออก ที่ก้นกระถางนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมใส่ประมาณนึงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม ลองวางกระถางก่อน โอเคครับน่าจะได้ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมทำการ เอาเขาออกจากกระถางเดิมก่อนนะครับ ก็ระวังระวังครับ เพราะว่าเขาจะต้องมาด้วยกันนะครับ หลักแล้วก็ ต้นไม้ครับเพราะว่ารากอากาศเขา ก็เกาะ อยู่กับ หลักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาดินเก่าออกบ้างนิดหน่อยครับไม่เอาออกเยอะครับกลัวมันจะแตกครับ ว้าว โอเค โอเคเดี๋ยวผมวางเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเติมวัสดุปลูกเข้าไปครับ
คนเดียวก็ <laughs> ค่อนข้างทุลักทุเลครับ แต่ก็ระวังไม่ให้ ระบบรากเขากระทบกระเทือนมากนะครับ ถ้าเกิดระบบรากเขากระทบกระเทือนมากเขาอาจจะแบบมีปัญหาครับ เกิดการชะงักการโต ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ดิน ประมาณ ไม่ให้สูงมากจากของเดิมเขานะครับ อาจจะอยู่ระดับเดิมๆของเขา โอเคเดี๋ยวผมใช้ น้ำรดนิดนึงครับ น้ำรดให้ ดินยุบตัวไป
ต้นนี้แบบถ้าเกิดเขาได้โตได้เลื้อยนะครับเขาจะ แตกใบใหม่ได้เร็วมากเลยครับ ประมาณเกือบทุกสัปดาห์ครับ ทุกสัปดาห์จะมีใบใหม่มาเรื่อยๆ จะเลี้ยงจน ก็คงดูว่า จะได้ไปได้ไกลขนาดไหนครับจะแปลงร่างไปกี่ร่างนะครับ ก็ต้นไม้ต้นนี้ผมก็เลี้ยงอยู่ในร้านกาแฟนะครับ เป็นตกแต่งร้านกาแฟไป นะผมจัดดูทรงนิดนึงครับ ดูว่า เอียงหรือเปล่า ตอนนี้ค่อนข้างหลวมครับ เดี๋ยว กดนิดนึง กดให้เขาแน่นนิดนึง
ยังเอียงอยู่ครับ ใส่น้ำอีกหน่อย
โอเคครับก็ น่าจะโอเคแล้วครับสำหรับตอนนี้ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที่ครับเดี๋ยวผมจะยกไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราไป ต่อหลักให้เขากันครับไปเลยครับไป ก็นี่นะครับคือเสาที่ผมได้ทำการ มัดกับไอตัวใยมะพร้าวไว้แล้วแล้วก็มีข้อต่อท่อ PVC นะครับคือปลายตัวนี้นะครับ เป็นข้อต่อแล้วก็ เดี๋ยวเราจะสวมใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่น เดี๋ยวผมตัด สายรัดตัวบนนี้ออกก่อนนะครับ ตัดออกเพื่อให้ สอด ใส่ตรงตัวข้อต่อไปได้ครับ อันนี้ก็ระวังระวังนิดนึงครับ เดี๋ยวลื้อออกนิดนึง โอเคครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็แค่ทำการนะครับสวมใส่ลงไปเฉยๆนะครับง่ายมากเลย สวมลงไปเฉยๆครับ ชึบ จริงๆเราอาจจะทากาวก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นหรอกครับ แน่นๆนิดนึง เดี๋ยวผม เราสามารถหัน เหลี่ยมหันมุมได้นะครับเสาหมุนได้ โอเค ตัวนี้หลังจากนี้ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็ไป เราแค่ไปมัด ใช้สายรัดอีกทีนะครับเพื่อความสวยงาม นี่ครับ วิธีการต่อเสา แบบฉบับของผมนะครับ ง่ายมากเลย โอเคหลังจากนี้แล้วทีนี้เดี๋ยว เรามาทำการจัดทรงให้เขากันครับ เดี๋ยวนะ ก็จะประมาณนี้นะครับดูทรงเขาหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะพันรอบได้หรือเปล่า เพราะว่ากลัว โอเคเดี๋ยว ผมอาจจะ หาเชือกนะครับหาเชือกมัดลังๆเขาไว้ก่อน มันก็ถนัดเท่าไหร่ครับทำคนเดียว โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เชือกมาละเดี๋ยวผมก็เดี๋ยว ลองมัดประคองเขาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยแต่งทรงเขาอีกทีหนึ่ง มัดประคองไว้ก่อน ว่าตอนนี้เขาจะเสียทรงแล้วนะครับพอดูเพราะว่า เขาทิ้งตัวลงนะครับแล้วก็ใบเขาเสียทรงไปแล้ว
น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูกัน
เดี๋ยวผมจะรัดอีกสักเส้นหนึ่งนะครับ ข้างบน เพราะว่าไม่ เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง ขยับกล้องตามขึ้นมาหน่อย ว่าผมมัดยังไง ก็เขาก็จะมีรากอากาศนะครับผมก็กลัวรากอากาศเขาหักเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมัดไว้ประมาณสักขนาดนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ ทำทรงเข้าไว้ แต่ว่าเดี๋ยว ผมค่อยไปจัดแต่งทรงให้เขาอีกทีหนึ่ง โอเค แต่ตอนนี้หลักเขาก็ยังไม่ค่อยแน่นนะครับ หลักก็ยังหลวมๆอยู่แต่ว่า ไม่เป็นไร ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนกระถางให้ เจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เริ่มมีดอกใบเป็นร่างที่สองแล้วนะครับ ก็โอ้โหหลักผม ยังเหลือๆครับได้อีกหลายใบครับได้อีกสักประมาณ สัก 4-5 ใบครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับว่าใบพวกนี้เขา จะยังไม่ค่อยได้ทรงแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักเขาเดี๋ยวเขาก็ชูขึ้นเองครับ ทรงตอนนี้อาจจะดู แปลกๆนิดนึงครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยงาม เพราะว่าปล่อยเขา ทิ้งไว้นานเกินไป ก็ประมาณนี้ครับก็คือ การต่อหลักแบบ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปเพิ่มหลักใหม่ ให้เสียเวลา ก็ก่อนจบคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปอะไรดีๆ มาให้ดูอีก ก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ